ก็คือด้วยบรรยากาศแบบนี้ที่ฝนตกแบบนี้นะครับ วันนี้พี่ยักษ์มีเมนูของกินเล่นนะครับ ของกินเล่นของว่างแบบอาหารจานว่างครับ ที่แบบว่ามีแต่จานนะครับ เออก็ประมาณนี้มาทำให้ดูก็คือนี่นี่เสร็จแล้วทุกคน
แค่นี้
แค่นี้เอาเข้ามาอบได้เลย ว้าว เป็นไง นี่คือชุดที่สองแล้วทุกคน
โอ้โหสี
โอ้เนี่ยเป็นไก่บอนชอน ร้อน อืม เกือบหมด อืม พอแล้วพอแล้ว โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม
เฮ้ย
สันขวานยักษ์นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในครัวนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้อาจจะเสียงดังๆหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกครับทุกคน คือวันนี้ตั้งใจที่จะไปทำคลิปรถเพื่อจะให้น้องๆได้ดูนะครับผมเพราะว่าพี่ยักษ์ห่างหายจากการทำรถไปนานนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาทำรถให้ดูแต่แม่งฝนตกอะทุกคนมันก็คงจะเป็นคลิปอาหารเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็คือด้วยบรรยากาศแบบนี้ที่ฝนตกแบบนี้นะครับ วันนี้พี่ยักษ์มีเมนูของกินเล่นนะครับ ของกินเล่นของว่างแบบอาหารจานว่างครับ ที่แบบว่ามีแต่จานนะครับ เออก็ประมาณนี้มาทำให้ดูก็คือนี่ครับทุกคนวัตถุดิบของพี่ยักษ์มีแค่สามอย่างครับ วันนี้ก็เพิ่งซื้อไปซื้อไก่มาครับเนี่ยปีกกลางนะครับทุกคนแล้วก็มีผงมาล่านะครับเพิ่งไปซื้อมาจากแมคโครนะครับ
โอ้ย
แล้วก็ซอสบาร์บีคิวนะครับ ซอสบาร์บีคิว
อยู่ในตู้เย็นค่ะ
นี่ไงใช้ซอสตัวนี้ก็ได้
ได้อร่อยเหมือนกัน
อันนี้เป็นซอสหมูเม็กซิกันนะทุกคนสามารถซื้อได้ที่แมคโครแมคโครนะครับ โอเคนะคะเดี๋ยวป้าป้าถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
แต่วันนี้เป็นเมนูไก่บอนชอนนะคะที่รักเรามีซอสบอนชอนด้วยนะ
โอเค ใช่ ซอสบอนชอนเธอจะทำซอสใช่ไหมอ่าถ้างั้นฉันอกไก่ด้วยอันนี้แล้วกัน คือวันนี้เราก็จะใช้เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้เราจะแบบว่ากินแบบกินคลีนหน่อยนะครับแล้วก็จะใช้แบบหม้ออบไร้น้ำมันของเราเหมือนเดิม
ครีมครีม หม้อนี้ตัวนี้มันสุดยอดจริงมันตอบ
ใช่มันตอบโจทย์
ตอบโจทย์
มาทุกคนอันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะไปล้างไก่นะครับ ล้างไก่แล้วก็ทำการหมักพวกนี้ลงไปนะครับ แล้วเราก็เอาเข้าหม้ออบได้เลย พร้อมกิน เดี๋ยวเราไปดูตอนมันเสร็จเลยนะครับ
ง่ายๆ
ทุกคนง่ายๆเมนูสามอย่างแค่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องให้อยากสอนหรอกเนาะ
อยากให้พี่ยักษ์ทำให้ดู
อยากโอ้คือแบบว่า
เป็นคนเรื่องมากอะอยากให้พี่ยักษ์ทำให้ดูอะ
เรื่องเยอะนะ
ใช่
อืมลีลาเยอะด้วยปะ
ทำไม
นี่ครับเราล้างมือนะครับ
อืม
ล้างมือก่อนเลยอันดับแรกล้างก็ล้างลงไปตรงนี้แหละ มันจะได้แบบนี่อ่าล้างเสร็จปุ๊บนะครับผม เราจะทำการสะเด็ดน้ำนะ
เฮ้ย
อ่าทุกคนเสร็จแล้ว เสร็จปุ๊บนะทุกคนนี่อะไรอ่าทุกคนเสร็จแล้วแค่นี้นะครับ แล้วก็มาทำการใส่อันนี้เข้าไปเลยซอสเม็กซิกันนะครับ
ตูดมันรั่วไหมพี่ยักษ์อันนี้มั่ว
ไม่รู้อ่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
โอเค แค่นี้นะครับถุงนี้กินประมาณสามปีแล้วทุกคน
ทำ
ทำอาหารประมาณสามปีแล้วยังไม่หมดเลย
เฮ้ยไม่หมดอายุเลยเหรอ
ไม่หมดพวกนี้มันเป็นซอสเม็กซิกัน
ใช่เหรอ
อืม แล้วก็ผงมาล่าผงมาล่านี้
ผงมาล่าใส่ที่หลังนะคะพี่ยักษ์
เราจะโรยทีหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่ที่หลัง
เอาไม่โรยเข้าไปให้มันหอมก่อนละนิดนึง
นิดนึงก็ได้ค่ะเดี๋ยวกลัวเผ็ดนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ
เออ
เคี่ยวดีหรือเปล่าเนี่ยเคี่ยวดีอยู่
แค่ไม่ดีแต่ลิ้นดีอ่ะเอา อ่าใส่ลงไปนิดนึง
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
อ่าครับผมเสร็จปุ๊บนะครับเราก็หยำ
ยำ
เข้าใจคำว่าหยำไหม
ไม่ค่ะไม่เข้าใจ
นี่หยำอย่างเงี้ย
อ๋อยำอย่างนี้เออ
ใช่ แดงน่ากินปะ
อุ้ยทำไมหอมมาล่าขึ้นมาเลย
ใช่นี่มันต้องใส่ด้วยไม่งั้นมันโรยทีหลังมันก็จะแบบว่าเป็นเฝื่อนๆลิ้นไง
อืม
นี่ เสร็จแล้วทุกคน
แค่นี้
แค่นี้เอาเข้ามาอบได้เลย
เออ
เออเดี๋ยวเรามาดูตอนมันเสร็จเลยแล้วกันนะ
A few moments later.
นี่ทุกคนตอนนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับผมก็เสร็จแล้วนะฮะนี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับชุดที่สองก็อยู่ในนี้เสร็จหรือยังเอ่ย ว้าว เป็นไง นี่คือชุดที่สองแล้วทุกคน
โอ้โหสีมันเริ่ม
มาเดี๋ยวเอามาเรียงกันเลย
แล้วนะพี่ยักษ์นี่ค่ะมันต้องตวัดมาทางนี้ค่ะตรงเนี้ยอันเนี้ย เออนี่ไงตวัดอีกชิ้นหนึ่งค่ะ สองตอนก็ได้ค่ะ
อ่านี่คือแบบว่าอาหารจริงๆเลยนะไม่ใช่อาหารว่างนะตอนนี้ทุกคนแบบว่าเริ่มหิวข้าวกันแล้ว พี่ยักษ์ก็หิวนะพี่ยักษ์เห็นแล้วพี่ยักษ์แบบว่า หิวเหมือนกัน
เอาให้มันหยิบสวยๆเหมือนหน้าตาสิคะพี่ยักษ์ไก่มันแบบว่ารูดออกมาแล้วค่ะ
ก็มันมันลื่นอ่ะมันร้อนอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วเป็นไง ไก่
อือหือมันน่ากินมากเลยค่ะ
อ่าแล้วทีนี้นะครับทุกคนก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับคือซอสหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ
ซอสไก่บอนชอน
ซอสไก่บอนชอนนะครับนี่แต่ที่เขาขายตามร้านเป็นนั่นเราก็เอาตัวเนี้ย
ซอสมะเขือ สไตล์สันขวานนี่คือทำไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่ ลูบๆแค่นี้พอนี่ คือเราแต่งหน้าให้มันแบบว่ารสชาติมันออกหวานนิดหน่อยนะครับ อ่ะ
ต้วยดีๆค่ะพี่อยากต้วยดีๆค่ะ ต้วยดีๆค่ะใช่ต้วยแล้วมันก็จะฉ่ำๆ
เอ้ยฉันชอบด้วยนะนี่
ตามจริงเราน่าจะเอาผงมาล่าหยอดใส่ซอสนิดนึงเนาะแล้วเราก็ต้วยๆเห็นแล้วเหรอ
ไม่เรามันเผ็ดแล้วข้างในก็เผ็ดแล้ว ใช่เดี๋ยวสจกินไม่ได้อีก นี่ทุกคน นี่เป็นไง
ต้วยต้วยตรงนี้ด้วยค่ะตอนนี้ด้วยค่ะพี่ยักษ์
นี่อ่ะฉ่ำๆอ่ะ
ตรงนี้ต้วยเลย
ให้แบบว่ารับรู้รสชาติและแต่งหน้าตาให้มันดูมันว่าเป็นของปลอมนะทุกคน นี่ อ่ะทุกคนเสร็จแล้ว
โอ้ โหทำไมง่ายจัง
ไก่แบบทำแค่สิบห้านาทีนะครับทุกคนอืมไปเราไปกินกันเลยมามา สจ
เอาเลยรอกินแล้ว
สจมาเฟมมาเกมมา
อะไร
เป็นอาหารว่าง
ไม่ว่าง
โอ้นี่นี่อาหารว่าง
เนี่ยไม่ร้อนอ่ะ
ร้อนที่
มามานั่งมานั่งกินดิมานั่งกินดิ
อะไรอ่ะ
โอ้เนี่ยเป็นไก่บอนชอน สูตรผมเอง
เรียกเมียมึงดิ
บอลชอน บอลชอนมัน เนี่ย
ร้อน มันเพิ่งออกจากเตา
ก็อร่อยดีนะ
เออ
รสชาติเหมือน ปาปริก้า
ใช่มันเป็นเม็กซิกัน
ใช่เหรอ
ร้อนดิ เนี่ยชุดข้างล่างชุดแรกจะไม่ร้อนชุดข้างบนเนี่ยร้อน เป็นไง ใช้ได้
ยังไม่ได้
ไม่อร่อยเลย
รีบไปไหน
ไม่อร่อย กระดูกจะเหลือไหมเนี่ยถ้าไม่อร่อยกระดูกจะเหลือไหมเนี่ย
กูแค่หิวข้าว
เฮ้ย เออไอ้ลดความอ้วน
เอา กินเฉย
ไก่ลดความอ้วนไง
ได้ข่าวรถมึงแรงเหรอ
เฮ้ยนี่ ดูทุกคนหล่อปะ เป็นไง พร้อมยกกลับบ้านไปจอด แรงมาก ทำโดยสจรวันเฮ้ย สุกี้เนี่ยสุกี้เนี่ย
เปิด
เฮ้ยกูต้องกินไหม
กินดิ
ถ้าไม่กินก็แปลกอ่ะเนี่ย
มึงลองคำเดียวหมดดิ
เอาเข้าปากเข้าแล้วรูดออกเลยป่ะเลยแต่กระดูก
มันต้องกัดกระดูกฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกก่อน
อืม
เกือบหมด
อืม
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอ้วก
ดูดอันนี้ดูดแต่
ดูดแรงขนาดนี้ยางไม่แบนหมดแล้ววะ
เฮ้ยหมดยาง
หมดยางดูให้ลดความอ้วนทุกคนมันสองชิ้นแล้วอ่ะ
หืม เค็ม
เอาเจ้า
หาให้ไม่กินอีก
ยังไม่หมดเลยเพลงกับข้าวชิ้นที่สามละ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าอาหารแบบวันที่ฝนตก
มันห่อน
มีอะไรครับ
ไอ้เปิดฟ้าให้นี่เห็นว่ากระได
ร้านไก่ไม่สุก
ได้เหรอ
อืมแดงจ๋าเลย
อ๋อกินไปหมดแล้ว
ไม่ใช่น้ำยามันไม่มีใครแก้ช่วยกูเลย
เฮ้ย
น้ำยาแดง
จิ้มบน
อันนี้สุกยัง
มันยัง
นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นอาหารว่างในวันที่ฝนตกนะทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมไปทำกินที่บ้านได้นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้พี่ยักษ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและอย่าลืมไปซื้อผลิตภัณฑ์ของพวกพี่ยักษ์ด้วยนะที่ ไอ แอท แอท เอส เจ สิบเอ็ด สิบสองนะทุกคนมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นฝาสูบน็อตกึ่งมือน้ำยาล้างรถนะครับผมแล้วก็เยอะแยะน้ำมันเครื่องอีกต่างหากนะครับผมก็แอดไปเลยนะครับผมซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลุ้นรับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมสิ้นเดือนนี้นะทุกคนแคปแล้วก็บอกแอดมินเลยว่าซื้อครบแล้วเดี๋ยวเขาจะมีใบให้นะครับผมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย ตาเหลือกตาเหลือกตาเหลือก